สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็มาเจอกันในวันหวยออกนะครับ เด่นรวมมิตรล่าง เอฟ ซี ของมา ลงให้ในคอมเมนต์เกรงว่าจะหาไม่เจอนะครับ ก็เลย มาทำเป็นคลิปลงให้ดูนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ ชุดนี้เป็นชุดเด่นรวมมิตรล่างนะครับ ซึ่ง เป็นสูตรใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับสูตรเก่าใช้มา ยี่สิบงวด สูตรน่าจะหมดอายุ ว่าช่วงหลังๆมา เลขหลุดนะครับ ก็เลยต้องใช้กลุ่มสูตรใหม่ ท่านที่ชอบก็นำไปใช้ขัดใจก็ดูผ่านๆนะครับดูงวดนี้กันเลยนะครับงวดนี้ เด่นสองตัวที่ห้ากับสองนะครับ เด่นห้ากับสอง ฟันเด่นไปที่เลขห้านะครับ เอฟ ซี ชอบ เลขสองก็เลือกเลขสองนะครับ จัดกันแบบด่วนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปทำงานนะครับ ลงให้ชมเป็นแนวทาง ส่วนตัวจับคู่อื่นๆ ก็คงจะไม่ลงนะครับเนื่องจากว่า ลงชุดใหญ่ไปแล้ว เดี๋ยว เอฟ ซี จะเมาเลขนะครับ สำหรับคู่ขี้ชุดเล็ก ที่เดินสามสิบงวดขึ้นก็จะ มีอยู่หลายสูตรนะครับ ถ้า เอฟ ซี จะนำไปเก็บสูตรไว้ก็แคปไว้ได้เลยนะครับ ตัวเลขจะไม่ค่อยชัดนะครับ ก็แคปไว้แล้วก็ไปขยายดูนะครับ สูตรที่หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ หก สูตรที่สองก็ได้ ศูนย์ สอง สี่ หก นะครับ สูตรที่สามเป็นแบบสามตัวได้ สาม ห้า เจ็ด แม่สูตรก็แคปไว้ได้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบ นำไปคิดคำนวณ ชอบสูตรไหนก็เลือกนำไปใช้สูตรนั้นนะครับ ถ้าจะเอาแบบชุดเล็ก แบบคู่ขี้สามตัว ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ แคปไปได้เลยนี่คือแม่สูตรนะครับ ศูนย์ สอง สี่ กับ สาม ห้า เจ็ด นะครับ ไม่รู้สูตรไหนจะอยู่สูตรไหนจะไปนะครับ เก็บสูตรเอาไว้เผื่อเลขเข้าก็นำไปทำเองได้นะครับ นำไปรันในโปรแกรมก็จะรู้นะครับว่าสูตรไหนเป็นสูตรไหนนะครับสำหรับ ท่านที่ชอบนำไปคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับ เอฟ ซี ที่อยากให้ทำมือเอาไว้เจอกันใน ในงวดหน้านะครับเนื่องจากว่า แอดเองก็เมาเลขแล้วนะครับเลขเยอะ งวดนี้ชอบที่ คู่กับขี้นะครับ แอดชอบคู่กับขี้ ชุดใหญ่ก็ลงไปให้แล้วนะครับก็จะเป็น ชุดนี้นะครับเป็นชุดใหญ่ชุดเต็ม ถ้า ห้ากับสอง สูตรรวมมิตรเดินก็จะเด่นที่ สองห้า สองเก้า สองหนึ่ง สองสาม นะครับ ห้าก็จะมีหกห้า แปดห้า ศูนย์ห้า สี่ห้าก็มีนะครับ แต่ถ้าตัดตามแต้มก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะครับเด่นสอง มีหนึ่ง สอง สาม สี่ตัว ถ้าเด่นห้า ก็จะเหลือเด่นอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสูตร รวมมิตรชุดนี้เป็นสูตรใหม่นะครับก็ดูๆกันไปก่อนนะครับ เป็นสูตรใหม่ สูตรเก่าเหลืออยู่ประมาณร้อยนิดๆหนึ่งนะครับ ร้อยต้นๆ สูตรใหม่ก็ สามร้อยกว่า ถ้าเดินดีเหมือนชุดเก่า ห้ากับสองต้องมาแน่นอนนะครับ ชอบก็นำไปใช้ขัดใจก็ดูผ่านๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนใจเลขชุดนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินล้านใช้นะครับ รวยๆปังๆนะครับงวดนี้ เจอกันใหม่ใน งวดหน้านะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ